อีกหนึ่งข่าวนะครับที่เกริ่นกันเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับกรณีเรื่องของเด็กแว้นหรือว่าแว้นซิ่งนะครับในพื้นที่อำเภอกุฉินารายณ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคุณผู้ชมคือสาเหตุเรื่องของเรื่องนะครับที่เด็กแว้นเหล่านี้นะครับได้มีการทำพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นการเบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์การบีบแตรและก็รวมไปถึงการปาระเบิดปิงปอง
อืม อืม อืม
กลางถนนนะครับก็มาจากเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันนะครับระหว่างเยาวชนของ2ตำบลนะครับล่าสุดครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้มีการสั่งไปยังฝ่ายปกครองให้ร่วมกับตำรวจนะครับลงพื้นที่ไปติดตามสำหรับกลุ่มวัยรุ่นแก๊งนี้นะครับซึ่งมีการแว้นซิ่งนะครับในพื้นที่ถนนหลายแห่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งก็พบว่าเป็นกลุ่มเยาวชนในพื้นที่พร้อมกับนำตัวมาทำประวัติแล้วก็ตรวจยึดรถที่เสียงดังด้วยครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับนายสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์สั่งการให้ทางพลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ซึ่งท่านเป็นผู้บังคับการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพร้อมด้วยนายวีระดลสิรินายอำเภอกุฉินารายณ์ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อย่างเร่งด่วนนะครับและก็เฉียบขาดด้วยโดยล่าสุดได้มอบหมายให้นายวิทูลเนตรกรรมปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงของอำเภอกุฉินารายณ์นะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.บ้านหนองเม็กลงพื้นที่ไปสอบสวนเหตุวัยรุ่นในพื้นที่ก่อความไม่สงบเรียบร้อยด้วยการปาระเบิดเมื่อวันที่
ครับ อืม
4 และอีกวันหนึ่งก็คือวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นภาพวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ก็เป็นระเบิดปิงปองซึ่งถูกปาลงบนกลางถนนเส้นนี้นะครับในพื้นที่บ้านสวนผึ้งหมู่ที่ 4 ตำบลเหล่าไห่งามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองครับ โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ปกครองของอำเภอกุฉินารายณ์ร่วมกับตำรวจสภ.บ้านหนองเม็กนะครับลงพื้นที่ไปสืบสวนสอบถามเยาวชนในพื้นที่ซึ่งก็ทราบว่าเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันระหว่างเยาวชนในพื้นที่ตำบลเหล่าไฮงามแล้วก็เยาวชนในพื้นที่ของตำบลกุดว่าก็คือวัยรุ่น2ตำบลเนี่ยเขาทะเลาะวิวาทไม่ถูกกันนี่นะครับซึ่งเบื้องต้นทราบผู้กระทำความผิดบางส่วนก็เป็นเยาวชนอายุประมาณ 14-16 ปีจำนวน3รายก็ยังเด็กวัยรุ่นอยู่นี่นะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปทำการจัดเก็บข้อมูลทำประวัติและประสานการดำเนินการร่วมกับสภ.บ้านหนองเม็กตามพรบคุ้มครองเด็กและเยาวชนส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับและได้ทำการตรวจยึดรถที่ทำการดัดแปลงเอาไว้ด้วยแล้วก็ส่งเสียงดังนะครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายอีกทางหนึ่งร่วมด้วยนั่นเองครับแน่นอนนะฮะถ้าเกิดว่าก่อเหตุมันเสียงดังเป็นรถผิดกฎหมายตำรวจก็จะต้องยึดรถเอาไว้เป็นของกลางแบบนี้นั่นเองครับ
ครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีสุวรรณระบุนะครับว่ากรณีกลุ่มวัยรุ่นใช้ระเบิดประกอบเองภายในบรรจุหินลักษณะคล้ายระเบิดปิงปองร่วมกันก่อเหตุในพื้นที่สภ.บ้านหนองเม็กซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของอำเภอกุฉินารายณ์และตำรวจสภ.บ้านหนองเม็กนะครับได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามข้อสั่งการของนายสุภสิทธิ์พร้อมกับรับตัวผู้ก่อเหตุซึ่งก็เป็นเยาวชนอายุ 14-16 ปีเบื้องต้น 3 รายมาที่โรงพักเพื่อทำประวัติพร้อมกับเชิญผู้ปกครองมารับทราบแล้วก็ตักเตือนด้วยแน่นอนผู้ปกครองก็ถือว่ามีส่วนในการรับผิดชอบนะครับต้องไปรับทราบถึงพฤติกรรมของลูกหลานด้วยจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเร่งติดตามสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับว่ามีใครร่วมก่อเหตุอีกบ้างซึ่งหากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องก็จะเรียกตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่าจะเอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างเลยนะครับสำหรับกลุ่มแว้นซิ่งเหล่านี้เพราะว่าแน่นอนสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ที่สำคัญมันอันตรายด้วยนั่นเองครับ
อืม คือเอาจริงๆคือต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นบุคคลคนเดียวเนี่ยเป็นน้องคนเดียวเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ก่อความวุ่นวายขนาดนี้หรอกแต่พอมันมีการรวมกลุ่มรวมตัวกันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นภาพไหมคือมันไม่ใช่แบบว่าแค่3-4คัน5คันนะคือมันมาเป็น10คันอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเรียกว่า อาจจะใช้คำว่าหมาหมู่ได้ไหมครับ
ฮะ
แต่คือมันเป็นการทำลายข้าวของของพี่น้องประชาชนแล้วก็สร้างความรำคาญนะครับทีนี้มันก็เลยเกิดการเป็นวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นทีนี้อาจจะต้องวอนไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านไหมฮะให้ลงพื้นที่ไปใกล้ๆไปสัมผัสกับนี่เลยเด็กๆวัยรุ่นในพื้นที่นะครับโอ้ในการอบรมสั่งสอนกันเนาะ
กรณีที่มีกลุ่มวัยรุ่นนะครับใช้ ระเบิดประกอบเองนะครับซึ่งภายในบรรจุหินนะครับลักษณะคล้ายระเบิดปิงปองนะครับ ก่อเหตุในเขตสภ.บ้านหนองเม็กนะครับ ขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะได้นำตัวผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเยาวชนนะครับอายุประมาณ 14-16 ปีนะครับ มาไว้ที่อำเภอนะครับกุฉินารายณ์ ทีนี้สภ.บ้านหนองเม็กไปรับตัวมาแล้วพร้อมกับเชิญผู้ปกครองนะครับ เพื่อมาทำประวัติ เยาวชนกลุ่มนี้แล้วก็ตักเตือนผู้ปกครองไปแล้วนะครับเดี๋ยวภายหลังนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำการ ขยายผลว่ามีใครก่อเหตุอีกบ้างนะครับโดยจะร่วมกับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ด้วยการสั่งการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเป็นห่วงและกำชับมาในเรื่องนี้นะครับแล้วขอให้พวกเราเนี่ยครับ ดำเนินการติดตามจับกุมนะครับผู้ที่ก่อเหตุนะครับ จากนี้ไปนะครับก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับก็ได้กำชับ ทุกพื้นที่นะครับทั้งฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครองนะครับให้กวดขันและก็จับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่ก่อเหตุไม่ว่าจะเป็นการใช้รถจักรยานยนต์นะครับหรือรถยนต์นะครับในการก่อเหตุอาจจะเป็นการก่อเหตุด้วยการ ก่อความเดือดร้อนรำคาญกับชาวบ้านนะครับก็ขอให้ตำรวจและก็ฝ่ายปกครองร่วมกันประสานงานบูรณาการกำลังในการกวดขันและก็ป้องกันเหตุ มา ตลอดเวลาครับ